ฟังเพลงไหมครับ
อยากร้องให้เขาฟังหน่อย
อะไรดี
ร้องมาดิ เพลงรัก
เพลงอะไรเนาะเพลงอะไร ชอบฟังเพลงแนวไหนครับ
ได้หมดถ้าแฟนร้องให้ฟัง
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ไม่รู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ ฉันรักเธอ
รักใครรักใคร
รักคุณไพวันวรรณบุตรครับ
ตลก <laughs> เขาชื่ออะไรเขาชื่อแพรรี่
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลแล้วใช่ไหม
ใช่เขาต้องใช้นามสกุลเธอดิเพราะเขาเป็นผู้หญิง
เป็นไพวันหล่อแท้
<laughs> ฟอร์ดนามสกุลอะไรนะ
หล่อแท้ครับ
จริงเหรอ <laughs>
ไม่มีคนเชื่อหรือ
ตลกเอาดีๆพลพลฟอร์ดนามสกุลอะไร
หล่อแท้ครับประกรณ์ศักดิ์หล่อแท้
จริงเหรอ
จริงครับ
โอเคงั้นเขาเปลี่ยนเลยแม่ให้เขาใช้ไหมเออ
จริงเหรอ เชื่อเปล่า เชื่อไหมอ่ะ
<laughs> ให้เชื่อให้เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ
เออ
ถ้าถ้าฟอร์ดพูดจริงให้อะไรฟอร์ด
ให้ให้จูบทีหนึ่ง
เดี๋ยวหาให้ดู
<laughs>